สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะเป็น period ที่2นะฮะพบกับปู่โส เป่าข้ามทวีปนะครับ ปู่โสครับ ปู่โสมีคาถาอะไรที่ฝากท่านผู้ชมบ้างครับที่ใช้อยู่ประจำฮะ
ใช้อยู่ประจำกับคาถา
ลอง ช่วยสวดผ่าน
หัวใจไอ้หัวใจ อภิธรรม
หัวใจพิธรรมนะครับ เดี๋ยวหลวงปู่ ปู่ช่วยสวดเลยนะครับ
สวดเลย
ครับผม
สัทธวิปิปัสสะอุสัทธวิปิปัสสะอุ สัทธวิปิปัสสะอุอาสัมวิสโลภุสะภุพะ มีตอนนี้
อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหมฮะอันนี้คาถาครอบจักรวาลหมดเลยใช่
แค่นี้ ขอบจักรวาลหมดเลย
โอ้คาถาสั้นๆนะฮะ ผู้คนเอาไปใช้ได้นะฮะถ้าใครโดนของโดนอะไรมา
ได้ ได้ ได้
ปู่ก็สามารถที่จะช่วยได้เลยใช่ไหมครับ
ได้
ผมมีความยินดีมากเลยนะฮะวันนี้โอ้ได้มากราบหลวงปู่ นะฮะหลวงปู่โสคือ เป็นคนที่อัธยาศัยดีและช่วยเหลือทุกคนนะฮะ คนอย่างนี้หายากนะครับ พระเจ้าประทานพรมาให้หลวงปู่ช่วยเหลือทุกคน
ปูปู
ครับผม ขอบคุณมากครับหลวงปู่ครับคุณปู่ครับ